อย่าเฟิ่มเว้าเบิ่งให้มันจบก่อนจะค่อยเว้าจะค่อยเม้นจะค่อยพิมพ์ เพราะฉะนั้นว่าคืออยากพิมพ์แบบใดก็พิมพ์เบิ่งให้มันจบก่อนเบิ่งให้มันมีสาระ บ่แม่นว่าเบิ่งน้อยเดียวแล้วก็ เอาไปเม้นเบิ่งให้มันจบตีความหมายให้มันแตก เนี่ยจังเสียมันใส่งานทันได้ได้เนี่ยเนี่ยมันใส่งานทันได้ได้อ่าสิมีสาระแล้วแม่จังเสียมันใส่งานทันได้ได้ เนี่ย เนี่ยเห็นบ่มันใส่งานทันได้ได้นี่เห็นบ่แต่ว่าก็ใส่ดูว่ามันคือเข้าเถอะวะ นี่ จังซี่ เห็นบ่ใส่ด้ามมันก็ใส่งานได้ เนี่ยเบิ่งให้มันจบ ก่อนสิเม่นบ่แม่นว่าคิดอยากเม่นก็เม่นเนี่ย นี่ใส่งานได้งานตะไบ นี่ ไหลลึดๆไหลลึดๆนี่ นี่ บ่แม่นว่าคิดอยากเม่นก็เม่น เนี่ย เห็นบ่ เม่นได้บัดนี้